มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำได้แบบนี้นะน้องลุงอิ่มแล้วล่ะวะลูก อืม ลูกสาวกินก่อนแล้ว นี่ก็ทอดหมูนะ มากินข้าวป่นกระปูทอดหมู ผักลวกมาเด้อ
จ้า
กินข้าวน้ำกันเด้อ สบายดีทุกคน เมื่อนี้ก็ อ้างก่อน ดีใจได้หับทรัพย์แต่เช้า ผัวข่อย หับเฮ็ดเฮือนนั่นน่ะนะ เฮือนไม่เฒ่า ม้างเฮือนให้เราเราสิเฮ็ดหลังใหม่เดี๋ยว เพิ่นเบิกมาให้เมียก่อน ไปซื้อข้าวซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย ซื้อกับข้าวกับปลาจ่ายค่าโรงหางโรงเรียน ลูกสาว ล้านห้า ล้านห้ากับสองพันนะ สองพัน สองพันปลายพี่น้องเอ้ย พอล้านสองค่ะสองพันบาท
ปัง ปังไปยัง
พันหนึ่งมันอันหกแสน สามสิบ หรือสองพันปลาย
อืม อืม นมนมนม นม
จุ่มแล้วอ้นกับพี่น้อง จุ่มให้ผัวให้ผัวซอย
อืม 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 อืม
จมไปจมมาจนไห้ให้เบิ่ง อืม จมเรือใจ แล้วก็หางานหาการ เอ้ยเพิ่นเป็นมกเป็นใจนำกัน เอามามาสร้างครอบครัวนำกันแล้วบ่แม่นสิ อยากอยู่ไปวันๆเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเต้าก็นับมื้อเขาใส่เงิน ตอนนี้เขายังน้อย เขาก็หาให้เขา เขาให้เขาออกมาแล้ว ภาระ หน้าที่ หน้าที่นะหน้าที่เขาต้องได้เฮ็ดว่าซั่นจ้ะ ภาระหน้าที่ เฮ็ดให้คนเฮาฮัก เพื่อลูกเพื่อตัวเอง เพื่อการใช้จ่ายเจ้าของ บ่ให้ขาดให้เขิน ให้หนุนกันไว้ครอบครัว มันไม่อยากมีกิน เมียก็ เฮ็ดอย่างผัวก็เฮ็ดอย่าง น้องอ้นก็บ่ได้อยู่ละล่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปไปนำ ผัวก็เฮ็ดไปนำผัวบ่เฮ็ดก็ได้ ยูทูบ หาเมียเฮ็ด แล้วแต่เพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดก็เฮ็ด ถ่ายก็ถ่ายบ่ถ่ายก็แล้วแต่บ่บังคับ เขาเพิ่นบ่ได้มักสายนี้ปานใด เพิ่นมัก ไปเฮ็ดงานแบบนั้นเพิ่น น่ะ คนเฮาใส่เก่งก็ต้องหาเก่งว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง ใส่เก่งกินเก่งต้องหาเก่ง จึงอยู่ได้ ใส่เก่ง อย่างเดียวบ่อยากหาว่า ผิดกันครอบครัว มันหาโลกแตก มื้อนี้ขอกินก่อนมื้อนี้ ลูกกินน้ำหลัง ป้าต้มให้แล้ว ข้าวกับคะน้าบ่เคยกินไปนะ มื้อเช้านั่นก็ไปเลย น้องลุงก็ซอยเวียกแม่ ผักเสาร์อาทิตย์ มื้อเช้านี่เพิ่นนึ่งข้าวล้างถ้วย เมียนเฮือนครัวให้แม่ พอไปหาเงิน คันที่เราความพันให้พังก็คือว่าสิคลั่มอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่เราให้พังครับพี่น้องเนาะอย่าว่าคลั่มก็เริ่มย่างกินข้าวเด้อ พันเอาเงินเต็มกระเป๋าเงินมาก็ใช้เป็นหมัดๆมันจะไปพันบาท เต็มขักเต็มแหน่เต็มกระเป๋ากระเป๋าดำเลย กระเป๋าก็เคยพายประจำ บ่แม่นเงินไผได้ว่าว่าเงินเจ้าของแหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเงินมาแต่ไสโอนก็บ่จักคือกันฮู้แต่ว่าใครกระเป๋าออกมาแล้วเงินเต็มกระเป๋า แล้วก็พันเห็นเจ้าที่ ผู้ชายพี่น้องเอ้ย นั่งก้มเลยกินข้าวเนี่ยพันเห็นว่าเป็นแบบเฮือนน้อยๆ เป็นศาลคล้ายๆคือศาลนั่นเขาไปเอาของนำไปถวายนะ แต่ว่ามันบูดมันเน่าไปแล้ว ในความพันเขาก็แต่งหาแล้วเนาะแต่งเปลี่ยน กับเขาหา ในความพัน ตื่นมาเขาก็เห็นแล้ว เอาปนกับปูเนี่ยกับอ่า ทอดหมูแล้วก็ผักลวกกินน้ำกันอันข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง จุดถูกหายมาเศร้า ยังเอ้ามาหน่อยเนาะ นั่นเพิ่นจะกินข้าวกินน้ำน้ำบ่วะ ก็เลยแต่งหายมาเศร้า อืมลูกชายคน อืม เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินพร้อมเอื้อยเพิ่น เขานั่งกินกับมันเนี่ย เอื้อยเป็นป้อนอ่ะ อืม จักสิว่าโชคดีหรือเป็นหยังซาธุอ่ะ ให้โชคดี บุญค้ำนำชู ขันมาเงินเต็มกระเป๋า ชุดก่อนประพันธ์เงินงูใหญ่เกาะเกี่ยวกอด ชุดนี้ประพันธ์เงินเต็มกระเป๋า พันมาเก็บเห็ดก็เต็มกระตา สิโชคดีวะปีนี้เป็นไรวะ มีโชคมีลาภประจัก สิได้เลขเด็ดประจัก ผักเก็บในสวนเลยพี่น้องไว้มันเหลือเท่านี้ เพิ่นได้กินข้าวนำแล้วเพิ่นก็สิอิ่มแหละ คนกับปูแซ่บบ่แซ่บ เพิ่นกับปูลวกผัก ทอดหมู ข้าวน้ำ เห็นเพิ่นไปกินนำคนอื่นนะคำพันนะ ตื่นมาก็เลยเฮ็ดให้ ข่อยสิกินก่อนรู้จักบ่มื้อนี้น่ะข่อยหิว อืม กินน้ำลังคือน่ะ ต้มให้แล้ว ต้มไปหูให้แล้วพี่น้องแอวแล้วบัดนี้ แซ่บบนกระปูนี่กันแหละ
กับ
กินเมื่อเช้าผักลวก
อืม
อืม อืมอืม แล้ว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  กินผักมันก็แล้วอันนี้ ไปจะได้ผักไปกินก่อน
อืม
อืมอืม อยากให้แม่หอม ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้นะขอบคุณขอบใจเขามารับชม
อ่า
ไปเกลือเจ้าพญาก่อนห้องค่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้ง